1, 1, 1, 2.
ตอนนี้ลูกสาวกำลัง อ้อนมรดกหมื่นล้านอยู่ขัดหลังให้พ่อนะ ก็ตอนนี้อยู่ที่น้ำพุร้อนโป่งกวาวนะครับ คนเมืองเรียกโป่งกวาวนะครับ อยู่ที่ตำบลสะเมิงเหนือก็ใกล้ๆครับ มาก็ขับรถมาก็น่าจะประมาณสักชั่วโมงหนึ่งก็ถึงรถเก๋งก็มาได้ครับ แต่ทางช่วงสัก 200-300 เมตรสุดท้ายก็ลูกรังนิดหน่อย แต่ทางดีครับ บรรยากาศก็ เป็นธรรมชาติสวยงาม อีกรูปแบบหนึ่ง อันนี้อยู่ในห้องของ สระรวมครับ ถ้าเป็นเด็กก็ ถ้า 4-5 ขวบก็เอาห่วงยางมาด้วยกันหน่อย เพราะตรงนี้มันจะลึกอยู่ประมาณปลายจมูกเขาครับ <coughs> ผู้ใหญ่ก็ว่ายน้ำได้เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวป้าจะว่ายน้ำโชว์ให้ผู้ชมดูหน่อยเลย
จะอาบน้ำ
ถ้ายืนก็ประมาณนี้ครับ ความอุ่นก็กำลังดีห้องพักก็มีครับกางเต็นท์ก็ได้ห้องพักก็ประมาณ 1,500 บาทต่อหลัง5เตียงแต่เมื่อกี้ถามเขาแล้วว่าเตียงเสริมได้
คราวนี้อาบน้ำนะ
ไม่คิดเพิ่ม รวม
ขัดหลังเสร็จนะอาบน้ำละ
1,500 บาท รวมแช่น้ำแร่เรียบร้อยแล้ว
ขัดหลังเสร็จนะอาบเดิม
ขัดหลังต่อ
เสร็จอ่ะเสร็จแล้ว
ให้ไวๆหน่อยสิชั่วโมงละ20ไม่เหรอ ทำงานหน่อยทำงานหน่อย
ก็น้ำอาบน้ำ
มีลูกนะต้องรีบใช้ตอนเด็กๆโตขึ้นใช้ไม่ได้
อาบเสร็จแล้วก็อาบน้ำ พอเสร็จแล้วก็อาบน้ำ
ยังโตขึ้นเป็นลูกสาว มาขัดหลังให้พ่อไม่ได้
ผมอ่ะ
โอ๊ย
จะทำผมเนี่ย
ขัดหลังสิลูก
จะทำผมก่อน
เขาทำผมยังไงเปียกๆอ่ะ
จะถูถูถูเอาได้ไหม
ถ้าไม่ได้เอาชุดว่ายน้ำมาก็จะมีชุดนี้ให้ free size
ถ้าเป็นเด็กๆก็ควรเอาห่วงยางมาด้วยนะครับเพราะว่า
มันลึก ลึก
ก็ระดับประมาณจมูกเขาครับ หนูอยู่ที่ไหน
หนูอยู่ที่น้ำพุโป่งกวาวค่ะ
อำเภออะไรสะเมิง มาทำไม
แมว
วันเนี้ย
หนูก็ใส่ลูกค่ะ
มา
มาว่ายน้ำ
ว่ายน้ำอะไรน้ำอะไร น้ำแร่เมื่อกี้ว่ายห้องไหนชี้ดิ ใช่ถูกต้อง
นี่
ไม่ใช่แล้วอยู่ห้องนู้นเมื่อกี้เราอยู่ห้องนู้น
อ้าว